ของยังจะอยู่กับเขานั่นแล้ว
ยายบ่ให้ซื้อที่แล้ว กลับคืนเมือบ้านมีแต่คนเอาที่มาขาย ปานว่าเฮาสิมีเงินมีทองกระดอกกระเดี่ย บ่มีดอกก็หากินหน้าเดียวนี่เนาะ รายจ่ายก็หลายๆซั้นน่ะลูกน้อง โรงแรมมันก็ช่วงนี้มันก็แรกๆยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางมันก็ มันก็ยังพอเลี้ยงตัวมันได้ บ่ทันได้เห็นเงินดอกพี่น้องมันก็เพิ่งเดือนแรกเนาะ เฮาก็ให้ อ่า ให้มันเซ็ตโตของมันก่อนแต่มันก็ก็ถือว่าแบบ work อยู่ครับมื้อหนึ่งอะประมาณยี่สิบกว่าห้อง ให้อย่างน้อยลูกหลานหรือก็มีคนได้เฮ็ดงานได้เงินเดือน ส่วน ขายของเนี่ย เนี่ยได้เงินแบบได้เงิน หมายถึงว่ามันมัน มันมันมัน เฮาก็ขายมาได้เป็นปีแล้วเนาะน้องมัดแม่นบ่เฮ็ดแบรนด์ขาย ซึ่งแม่นบ่ได้ไลฟ์ขายมันก็ยังมีแบบลูกค้าประจำที่ใช้แล้วถูกใจ มาซื้ออยู่ตลอดนะครับมันก็เลยแบบก็เห็นผลกำไรจากการขายของ แต่ว่าโรงแรมเนี่ยมันก็เพิ่งเดือนแรกก็ต้อง ก็ต้องให้มันให้เวลามันก่อน นะครับส่วนหมอลำนี่ก็มันออกงานใหม่เนาะพี่น้องครับตอนนี้เลขกลมๆรายจ่ายมันก็สูงเพิ่มรถบรรทุก รถบัส หางเครื่องหลายขึ้นก็ เพิ่มรถบัสจากตะกี้สามคันเป็นสี่คันเป็นห้าคัน